สวัสดีครับ ที่นี่ก็ Sir Civil Solution นะฮะ จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับการทำระบบโทรศัพท์ เกี่ยวกับโทรศัพท์ เกี่ยวกับการโทรผ่าน IP นะครับ เป็นโทรศัพท์รับสายและโทรศัพท์ไม่รับสายรับสายได้แล้วก็มีกิ่งเรียกนะฮะ จากการนี้เป็นการบันทึกวิดีโอสั้นๆ บทเรียนชั่วคราวเป็นระบบการเรียนรู้แบบการสร้างเซิร์ฟเวอร์ hosting และเซิร์ฟเวอร์การใช้ Node.js ในการทำ localhost ให้เป็นติดต่อ สามารถ localhost สามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้ สามารถที่จะเข้าจากภายนอกเข้ามาหน้าบ้านเรา หน้าบ้านนี่คือห้องรับรองหรือล็อบบี้ของเรา พอเข้าถึงล็อบบี้ของเราปุ๊บเขาจะส่งจดหมายให้เรา หรือจะส่งเอกสาร ส่งรูปภาพ ส่งไฟล์ หรือว่าจะดาวน์โหลดจะเอาไฟล์จากเราที่เราแชร์ไฟล์ไว้ ให้เขาสามารถโหลดไปได้ฟรี เป็นหน้าบ้านของเราขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำ template อย่างไรนะฮะ แต่หลักๆเลยตอนแรกเมื่อลง System ผมขอแนะนำก่อนว่าผมใช้ System ชื่อว่า Linux ชื่อ Ubuntu รุ่น Ubuntu รุ่น Studio หรือ Studio นะฮะ Ubuntu Studio Studio System ก็เป็นซอฟต์แวร์ KDE 5.2 OS Linux Latency Intel Core Xeon 6,500 15 GB RAM THAI Thai IT Ubuntu Studio นะฮะ Ubuntu Studio 2 22.04 นะ ผมแนะนำนะว่าให้เป็น Ubuntu Studio นะ จากนั้นเสร็จแล้วปุ๊บนำ Wget เปิดคอนโซลขึ้นมา นำ Wget มา install ทีละขั้นเลยครับ เปิดหน้า HTTP ก่อน SASTA พิมพ์ HTTP ก่อน แล้วก็เข้าไปที่ HTTP เป็น Free Control Panel ที่ใช้ระบบเป็นรูปแบบมี encrypt C C C SSL ให้ฟรีครับ พอมาถึงปุ๊บเราใช้ get start แล้วก็จะมีให้ลง 3 อย่างเข้า sudo เข้า root ก่อนนะครับ โดยการเข้า root แบบง่ายๆ เข้าแบบ sudo -i ปุ๊บแล้วก็พิมพ์ password ที่ลง install ก็จะเข้าสู่ root แล้วนำ wget ไป install ที่ root เสร็จแล้วก็ install ตัวด้วยตัวนี้ wget ก็ install ตัวนี้ ทีละขั้นนะฮะ ก็ install ตัวนี้ลงตัวนี้แล้วก็มา bash พอเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ จะขอข้ามไปเลยนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเราจะมีขึ้นมาเขาบอกให้กด press any to enter to continue อย่าเพิ่งกดนะ ให้เราเลื่อนขึ้นมาข้างบนแล้วเอารหัสแอดมินกับ password ไปก่อน copy คลิกขวา Ctrl copy สร้าง text file ขึ้นมา text ดึง new create new text file เขียนว่า SERVER เขียนว่า server ให้ server ปุ๊บ ให้เราเอาเข้ามาใส่ในนี้ ก็ไฟล์ save as save as ปุ๊บ เป็นการลง CP Control Panel ที่เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็สามารถเข้าได้เลยในการเข้าแต่ต้อง restart ก่อน ถ้าเกิดเรากด enter มันจะ restart คอมพิวเตอร์ แล้วก็ advanced accept and continue ก็จะเข้าสู่ระบบได้เลยโดยการเข้าด้วยที่ admin ก็ password ก็จะเข้ามาหน้านี้เข้ามาในตัว Control Panel แล้วในส่วนตัว Control Panel จะมีการทำ No IP แล้วก็ทำ Domain อะไรอย่างนี้เข้ามาติดตั้งใน Control Panel ของเรา เดี๋ยวดูต่อจาก part นี้นะครับ part นี้ขอเป็นการลงก่อนเพราะมันต้อง restart เครื่องผมต้องตัดวิดีโอก่อนจะไม่มีต่อวิดีโอทั้งนั้นหรือไม่ต่อวิดีโอหรืออาจจะต่อมาให้ แต่รอสักครู่หนึ่งถ้างั้นขอจบ part นี้ก่อนครับ part ที่ 1 ครับ